ผมผมก็บ่ได้มาบ่ โอ้เจอใกล้นี่ เจอใกล้กล้าไปกันเนาะ หน้าของหน้าอย่างนี้ไป หมอปลาก็หากมามื้อนี้บ่
เอาคุณไปนั่งกลางทางบัดนี้ <laughs>
สำหรับภาพแบบ
กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน ไก่ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสนอนบ้านป่าคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้ก็ มาหาทางอ้ายอาจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ากะตั้งแต่พบพ้อกันพอละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาครั้งหนึ่งนี่ถือว่าครั้งที่สองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าไปเบิ่งทางอ้ายเพิ่นอ่าคนดินคนดอนเคลียร์ดีเคลียร์รอนแล้วล่ะบ่เด้อว่าแนวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็หลายมื้ออยู่ได้ทางสนวนมานี่ก็เนาะ อ่า ประมาณสองสามมื้อหรออาจสิได้เนาะพี่น้องเนาะก็จำบ่ค่อยได้ทางสนวนก็หลงๆลืมๆซุมื้อนี้จะเป็นหยังสมองก็เบลอเบลาพี่พี่น้องเอ้ย อาจังใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ <laughs> เอาผิดบ่ถูกพี่พี่น้องเอ้ย อาจังใดก็พุ่นละเข้าไปหาทางเอื้อยอ่าทางแม่แล้วก็ทางอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ จักเพิ่นก็รุ่นนั้นรุ่นแม่รุ่นพ่อพุ่นละเนาะถ้าว่าอันเป็นตามว่าเรามีลูกมีเต้าพี่น้องเอ้ยเนาะแต่บ่เห็นลูกเห็นเต้าแล้วจักบ่ฮู้ว่า อ่าซำไรเนาะก็เลยเอิ้นเพิ่นเอื้อยพี่น้องเอ้ยเนาะบางทีก็แม่หั้นละอ่ารุ่นแม่หั้นละเนาะพี่น้องเนาะ โดยหาจังไดพุ่นละไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ยโดย จื่อทางพี่น้องเนาะ ทางสนวนก็ อ่ามากับสามมุกวาทาแหละเนาะแต่ว่าอันเพิ่นตีนรถหัวพี่น้องเนาะอยู่ระหว่างทางก็เลยถ้าเพิ่นโดนนานก็เลยเห็นแบบอ่าอ้ายคำไพเราอยู่มาสู่พี่น้องหน้าธนาคารแหละก็เลยมานำเราเนาะ อ่าบ่จื่อทางพี่น้องเอ้ย อืม
อันพ่อเฒ่านั่นบ่ ตามมาวันนี้มาเห็น
อืม
อ้ายอาจพี่น้องเฮ็ดงานตั้งแต่เช้า
โอ้เฮ็ดหัวอ้อมบ่บัดนี้เนาะ สบายดีเด้อ <laughs> โดย อืมขี้ดินเหนียวซ้ำบัดนี้
ไปนำพักผ่อนไปนำข้าวไปนำเนาะ ตกแห้ง
ฝนตกแฮงเว้าเนาะ
แห้งแล้ว
ก็เหนียวแหล้วคือเว้าหั้นแหละ
ทางบ้านนะตกได้ทางบ้านนะ แม่นทั้งนี้บ่ตกมื้อนั้นน่ะมันมาครับ บ่คำหา เมื่อฮอดบ้านทางเข้ารถโอ้ยคนว่า
อื
เรือ
ม
เอาขอซื้อมาต้อนนั่นน่ะ แม่ก็พักก่อน เลย คือเห็นหัว
อืมไอ้อ่านเฮ็ดทางนี้ เอาม้างแล้วบ่บัดนี้
เริ่มทยอยมากแล้ว
ม้างตุบ
เริ่มทยอยมั่งเพิ่นมั่ง
อืม
ยับ ไปออก
โดยสบายดีบ่าวคำไผเด
ไปนำ โดยสบาย้ดี
อ โดย
สบายดีสาวนวล
สบายดีเช่นกันโดย
มา มานั่งคุยกันดีกว่า
อ่ะสบายดีทั้งไอ้อาดเด้อ
เฮ้ยพักก่อน
สบายดีเด้
โดย <laughs> เออฮ้อนเนาะฮ้อนแต่
อ
ฮ้อน
เช้า
นั่ง
อืม
นั่งใจก็ได้ดอกไง มีไผมาหาแล้วมื้อนี้ฮะ
โอ้ยมีน้องก็ใส่คนเดียวนะ
อืมเพิ่นมาแต่เช้าเนาะ
โอ้มาแต่เช้าเนาะเพิ่นอยู่ใกล้เนาะ
เลย มาอัปเดตเลย
ใกล้แล้วเด้ใกล้สิหุ่มสิห่อแล้วเนาะ
ใกล้แล้ว
ใครเรามีตัวช่วยอยู่นี่น่ะ
แม่แม่
<laughs>
กินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อืม
ได้จังได้กิน
มีคนซุปอยู่นะ
คนกบ
เลย
อืม
คนซุปอบยังอยู่ซุปต้นไม้เลยนะ
โอ้กบอบอบอบห้องน้ำไห้น้ำนานี่บ่ ฝนตกลงมาแหละคือยามไห้ยามนาโลดเนาะ
เนาะ
ไปกับเซล
ไปทำงานเลย
แม่แม่ เริ่มไถชุดแล้วพี่น้องก็เข้าไปก็
เสียมจกบ่มีบ่
เรียกนะเนาะ
มีคือบ่เอาเสียมจกเอา
นี่นี่นี่ ตกมาให้พนักกี้เลย คือเพิ่นจะคนซอยจ้ะ
<laughs>
กายเดือนนี้นะเนาะ เพิ่นต้องให้ ผูกให้มัดเบิด
โอ้ไทยให้ไทยนาเลยทางนั้นก็เนาะไทยหดแล้วบัดนี้
เริ่มเข้าสู่
ควายหลายเนาะ
ช่วงนี้เนาะ ต่อไป
โอ้ยพี่น้องเอ้ยควายอยู่ทงอยู่ไทยพุ่นเนาะ
ไถงัว แต่คือให้หน้าอันเขาเจ้าบักไม้ใส่หนึ่งเรื่องของไม้ เพิ่นมาเอาออกหรือว่า
อืมเพิ่นก็เฮ็ดหัวอ้อมพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้เนาะ
แต่ก็น่าจะมาไว้แถวข้างหน้าอยู่เนาะ
อ่ะ เฮ็ดหัวอ้อมดินดอนตอนหญ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าบรรยากาศ
บ่มาบัก
ช่วงลงไร่ลงนาพี่พี่น้องเอ้ยชาวบ้านชาวช่องก็ไถหุดไถห้อยแล้วเนาะ
มีช่วยแล้ว ผมผมก็บ่ได้มาบ่
ต้องเที่ยว
โอ้ใกล้ๆนี้ ไปไถตะกร้าไปกันเนาะ ขนาดของพน้านี่ไป งัวป่าหากมามื้อนี้บ่
เอาคุณไปนั่งกลางทางบัดนี้ <laughs> ถารถบ่นะว่าสาวมุกว่าถามาพอดี
บ่ได้เฮ็ดเลยไปเฮ็ดมื้อนี้
อืม
กินมันมันเปียกเลยมัน
แม่นแม่น วานนี่แห้งสิเหนียวแล้ววานสิ สิจกตุ้ยตุ้ยไปแล้ว เนาะ โอ้ยฝนตกก็แต่ว่า ยังดีพอฟ้าบ่ดัง
อื
ฟ้าดังนั่น
ม
แต่ย่านนี้
ใครดอกเฮือนในอาจแล้วดีเลย ลมพลมากับบ่ไปไสดอกอยู่นี่ละ
บ่ย่านบัดนี้เนาะ
อ่าบ่ย้านแล้วเฮือนดีเฮือนงามเลย
ออกมาก็บ่หัว หัวละหัวนี่ เอื้อยเพิ่นบ่เฮ็ดอยู่ไผไทย เนาะ เพิ่นสิบ่ไถนาเพิ่นสิบ่ยากบ่
แต่เพิ่นขายยากก็จะอยู่ที่ของเพิ่น
ยันว่าเพิ่นทำนะคันรถรถรถไถยันว่าเพิ่นไถยาก เพราะว่ามันเป็น ทางเข้าก็มันสบายเนาะว่า ถ้าว่าบ่ได้หัวนี่ก็จักว่าสิสบายอยู่จัก เพราะว่ามันเป็นไร่นาบ่มีบ่ย้านดอกงัวควายมา ยามยามนี้นะคันยามแล้งนี่ บ่ไปทางคันเราบ่อยู่นี่มันสิลักมากินจังนี้คันยามแล้งเนาะ
มันมีหัวอยู่ในของเพิ่น
มันสิบ่หกบ่หยังกันบ่ สำหรับป้าแปดป้าเรื่อยๆ
อ่ะเสาเพิ่นก็ อ่าอยู่รูปแล้วมื้อนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเอาดินถมแล้วก็เหลือแต่เสา
ทีมงาน เฮ็ดให้เฮ็ดนาก็ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมากิน
อ่ะ
เพราะว่า
ไทยอาจก็คุยกับบ่าวคำไผอยู่พี่น้องเนาะ ทางสนองก็สิเข้าไปอบรมเพิ่น หลังจากบ่าวคำไผออกมาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็รีวิวแถวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะบรรยากาศ ก็ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงยังพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อีกพอโดนก็สิบสองโมงเข้าเที่ยงเลย อืม
เรื่องอยู่หันเพิ่นก็ บอก
ทางสนวนก็สิถามเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะถือว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่
ป่ามามัน
อ่าอยากซอยหรือว่าอยาก สมทบเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวทางสนวนก็สิถามทางอ้ายเพิ่นเนาะ ตอนนี้ได้เสาพี่น้องบล็อกเนาะ ถ้าว่าทีมงานอ่า ใหญ่เพิ่นก็อาจสิมีครบละพี่น้องเนาะก็ดีใจนำอ้ายเพิ่นแต่ก็สิถาม อ่าเพื่อ ขาดเดือหยังเนาะพี่น้องเนาะ บ่พออันกบอีกบ่มื้อนี้เนาะ ฝนตกเข้ามาซนนานาดิน
ยังไม่พอ ยังยังยัง
พักผ่อนก่อน <laughs> เมื่อยเด้อเนาะ อ่า โอ้พักผ่อนนะคะนะ อ่ะสบายดี <laughs> เอาก็มาฮอดบ่
โดย
เออ
เปลี่ยนยางรถ
เออเปลี่ยนมาเลย
แม่น
จังพ่อเฮิงกันแล้ว <laughs> อ่า
ดินเพิ่นเนาะอันนี้
มาเบิ่งเพิ่นคนดินบัดนี้ซอยเพิ่นมาได้ว่าเฮาบ่มีมือกล้อง
สำบายดีเด้อ เอื้อยเนาะ
สบายดี
ชื่อหยังเนาะนี่ แม่น้อย
อืม นี่ก็เจิญข้างนี้ข้างนั้นก็อาจสิเบิดแล้วนี่
นี่เอาเพื่อนผมว่าเหมือนกันนะ คุณบ่ โอ้โดยเห็นแต่ในคลิปเนาะ มาครั้งแรก
เป็นขนาด
อ๋อเรือนกระดังใหญ่เนาะ
ได้
ควรอยู่อยู่เด้อ สำบายดีเด้อทางเนาะ
แล้วก็ต้นมะเคาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าด ก็ถือว่าทางอ้ายอาจนี่มาอยู่ทงไร่ทงนาเนาะพี่น้องเนาะก็แบบว่าสงบ แล้วก็เย็นดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
เวลาเป็นเรียกมาสั่นแต่ว่าเวลาอยู่อยู่สั่น
อืม
โดย แล้ว
เราก็บ่ได้อยู่ซื่อๆพ่อพี่พี่น้องเอ้ยเนาะเราก็มีไก่มีกาพี่พี่น้องเลี้ยงอยู่นี่ล่ะเนาะอยู่เฮือนอยู่ซานนี่ล่ะ
เวลาก็ยังบ่รู้จักทางออกคือกัน
อืม
คือว่ามาแต่ครั้งแรกเนาะ
มาเทื่อเดียวก็นั่งเทื่อเดียวบ่ไปใช่เบิด
อืม
คือว่าอ้ายซื้ออ้ายอาจเนาะ
อืมรถจักรเราก็มีได้นี่เนาะ
โดย
อืมภาษาอ้ายกันเข้ามาพ้อทำอิฐนี่นะ
ทีมงานทางของทางเบาเตียงเพิ่น
โอ้
อ่ะเนาะพี่น้องเนาะยังหลายคนหลายคน เขาโอไปลมอาไม่อาจอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะจังไดก็รอรุ่น ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็ตั้งใจว่าสิมาถามอ้ายเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่ะจังไดก็ รอติดตามคลิป อ่าต่อไปเนาะพี่น้องเนาะโดย อ่ะจังไดคลิปนี้ก็ทางสนองก็สิได้ ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าถึงหลายคนหลายคนในทางสนองก็อ่าบ่กล้าเข้าไปแล้วบัดนี้เนาะให้ทางหมู่ครูโอ้ลมก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าถอยห่างก่อนเนาะ โดย อ่าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยจบคลิปก่อนเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี